ครับ วิธีการเปลี่ยนการแสดงผลของวิทยุสื่อสาร HYT Power 245 นะครับ ขั้นแรกนะครับให้เปิดเครื่องก่อน นะครับ อันนี้นะครับโดยทั่วไปเนี่ยเครื่องจะอยู่ในหมวดของการแสดงผลที่เป็นช่องความถี่ปกติครับ หนึ่งถึงแปดสิบ นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับให้กดโอเค แล้วไปที่ Setting ไปที่เมนู เก้า นะครับ ซี เอช Display กดโอเคนะครับ การแสดงผลของ HYT เนี่ยสามารถแสดงผลได้ สาม แบบก็คือ หนึ่ง แบบ number ซึ่งเป็นตัวเลขที่ท่านเห็นตอนแรกแหละ แบบที่สองนะครับก็คือแบบความถี่ นะครับ อันที่สามก็คือแบบ alias อ่าไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ก็คืออ่าหมวดที่เราสามารถตั้งชื่อเองได้นะครับ อันนี้ผมจะแสดงตัวอย่างในการตั้งชื่อแบบอ่าความถี่ก่อน กดโอเคนะครับ เห็นครับการแสดงผลตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าช่อง เจ็ดสิบ เนี่ยจะมีความถี่อะไร เจ็ดสิบเอ็ด ความถี่เท่าไหร่ เจ็ดสิบสอง ความถี่อะไรนะครับ ต่อไปจะเป็นการแสดงผลที่เป็นแบบตั้งชื่อนะครับ ให้เลือกไปที่ สามทับสาม นะครับ alias นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมวดตั้งชื่อนะครับ ในตัวอย่างที่ผมแสดงก็คือช่อง เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยผมตั้งชื่อเป็นชื่อของช่องผมเองก็คือ Richwave เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ คลิปหน้าเนี่ยผมจะสอนวิธีการตั้งชื่อของวิทยุสื่อสาร HYT ว่าตั้งยังไงครับ